จัดโปรโมชั่นส่งท้ายเดือนกับขอบ 20 SUV PPV นะครับ จัดเฉพาะล้อแม็กก่อนนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยไม่รอช้านะนี่เลยก้านแบบพรีเมียมแบบนี้นะครับ สวยงามแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะ 10.1 กิโลมันหนักเท่ากับล้อฟอสเลยนะครับ มี anti-slip ด้วยนะครับ ช่วยล็อกยางเสริมสมรรถนะนะครับ แล้วก็นี่ครับลึกควักเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยลึกลงไปเลยตอนนี้ทำให้เนี่ยล้อมันเบานะครับ ล้อ flow forming แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา มีสองสีดำเงาแล้วก็ดำด้านนะครับดำด้านเท่ๆดุๆครับ Alpha G6 ครับของ Naya เป็นสไตล์แบบพรีเมียมบึกบึนนะครับ แต่งออฟโรดสวยๆเลยนะ มี 2 สีครับดำเงานะครับ แล้วก็เป็นสี Hyper Chrome นะครับ สวยทั้ง 2 ชุดครับ ก็จัดเช่นเดียวกัน 34,000 บาทครับ มาถึงแนวสปอร์ตนะครับ cosmis XT006R นะครับ 6 ก้านยาวๆครับ สีคลาสสิกดำเงา CNC ขอบเงาตัวนี้ก็เป็นขอบ 20 9 นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ตบวก5เต็มเต็มซุ้มเลย จัดพิเศษเหมือนกันครับ ชุดละ 34,000 บาทครับ ถึงราชาล้อสปอร์ตครับ Type R Revolution นะครับ9ครึ่ง Offset บวก25 นะครับ ตัวนี้ทำสีพิเศษมานะ เป็นแบบ Power Silver นะครับ ดูสวยๆ เวลาออกแดดเนี่ยมันจะระยุบระยับเลยนะ เป็นสีลุ้งเลยนะครับ ขอบเงาวงชุดละ 40,000 นะครับ พิเศษก็เหลือ 36,000 บาทนะครับ และชุดนี้ครับพิเศษสุดเลยนะ RV l a c นะครับ AX066 นะครับ การผลิต Flow Forming นะครับ น้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแกร่งนะครับ สีพิเศษด้วยนะครับ เป็นแบบ Black Chrome นะครับ 9 ครึ่ง Offset 0 นะ ใส่เต็มๆซุ้มนะครับ Concave Design มาที่ดุมกลางนะครับ ตัวนี้ก็ปกติเนี่ยชุดละ 46,000นะครับ เราจัดพิเศษเหลือเพียง 39,000 บาทครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาดูล้อจริงก่อนได้ครับที่ NC maxtire บางบัวทองแล้วก็ชลบุรีครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เอารถมาจอดแล้วก็เอาล้อไปเทียบเลย จะได้มองภาพออกนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ